มาดูค่ะ ปลาดุก ปลาดุกเลยนี่ ที่สระน้าเล็กค่ะ ดูสิเขาจะกลัวคนไหมคะเนี่ย อือหืออือหือหนึ่งสองสามสี่ห้า หกตัวค่ะ ตัวใหญ่ด้วยนะคะเนี่ย บิ๊กอุยค่ะ ค่ะดูไม่กลัวเลยค่ะนี่ <laughs> โอ้ สุดยอดของคุณปลาดุก จ๋า